กินแล้วตายพวกพี่คงตายหมดแล้วค่ะ
เรื่องขาวต้องมาดูผิวที่ใกล้ๆนะครับ
ก่อนเราจะกินอะไรเงี้ยเราก็ต้องศึกษาให้แน่นอนก่อน
ถ้าไม่รู้จริงอย่าตัดสินไปเอง ชื่อน้องค่ะณัฐธิดาแก้วกันหานะคะทาน Shining มา4 ปีแล้วค่ะ
ครับผมคณากรพิบาลชนครับหมูครับผมทานกลูต้ามาตั้งแต่ปี58นะครับตอนนี้ก็เกือบ6ปีแล้วครับ
มุกค่ะณัฐพรจันกัดค่ะทานกลูต้ามาปีกว่าแล้วค่ะ
คืออยากสวยอยากผิวใสอยากมีความมั่นใจอีกอย่างหน้าดูเด็กลงมีคนทักว่าทำไมอายุจะ40แล้วทำไมไม่แก่เลยอะไรเงี้ยมันทำให้เรามั่นใจขึ้นค่ะ
ทีแรกอะค่ะหน้าแพ้ค่ะสิวเห่อเต็มหน้าจนเพื่อนล้อค่ะว่ามุกหน้าผีอะไรเงี้ยลองอ่านรีวิวค่ะแล้วก็ลองใช้ครีมอย่างอื่นมาเยอะอะค่ะแล้วทีนี้หน้าก็แพ้ก็เลยตัดสินใจลองกินกลูต้าค่ะ
สมัยก่อนอ่ะผู้ชายอาจจะชอบแบบว่าลุยๆก็ไม่ได้สนใจตัวเองใช่ไหมครับแต่ทุกวันนี้ผู้ชายก็อยากดูดีแบบดาราเกาหลีถ้าเราเห็นเขาเป็นไอดอลเราก็อยากดูดีขึ้นไปแบบเขาอะครับ
หนูรู้สึกว่าแบบผิวมันดีขึ้นตอนเราออกแดดอย่างเงี้ย มันไม่ได้ทำให้ผิวเราไหม้หรือว่าหมองขนาดนั้นนะคะ
ผิวผมไม่ก้านไม่ดำไม่เป็นกระ
ขาวขึ้นค่ะแต่มันไม่ใช่แค่ขาวอย่างเดียวนะคะช่วยเรื่องภูมิแพ้เวลาโดนแดดก็ไม่ทำให้ผิวคล้ำเสียสุขภาพดีขึ้นด้วยค่ะ
หนูว่าฉีดกับกินมันต่างกันนะคะ
ฉีดนี่คือฉีดเข้าในเส้นเลือด แล้วบางคนเกิดอาการแพ้ได้ อาจจะช็อกหรือหายใจไม่ออก
การกินกลูต้าเนี่ยกลูต้ามันเป็นสิ่งที่ร่างกายเรา รับอยู่แล้วครับเพราะว่าสามารถสร้างขึ้นมาเองได้ แล้วมันไม่มีสารอันตรายแน่นอนครับเพราะว่าแบรนด์นี้เขาใช้สารสกัดจากธรรมชาติ 100% ครับ
กลูต้าจริงๆแล้วอะมันเป็นสารที่ร่างกายเราสร้างขึ้นมาเพื่อดีท็อกซ์สารพิษพวกสารเคมีที่เราเจอแต่บางทีเนี่ยกลูต้าที่เราเจอทั่วไปมันอาจจะอยู่ในรูปของร่างกายมันเอาไปใช้ไม่ได้จริงแล้วก็เป็นยาที่สังเคราะห์ขึ้นมาแน่นอนมันก็จะมีผลเสีย นะคะบางทีอยู่ในรูปแบบฉีดอีกก็เสี่ยงอีกค่ะสวัสดีค่ะชื่อแพรนะคะเป็นเจ้าของแบรนด์ Shining ค่ะผลิตภัณฑ์เด่นของเราก็จะส่วนมากเป็นหมวดอาหารเสริมนะคะก่อนหน้านี้เราประสบปัญหาเรื่องสุขภาพก่อนกินมั่วๆค่ะแล้วก็เกิดปัญหาต้องผ่าตัดหลังจากนั้นก็คือเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยค่ะวิธีการกินคือดูมากขึ้นนะคะแล้วก็กินอาหารเสริมวิตามินมากขึ้นค่ะก็เลยมาศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจังค่ะอ่านวิจัยตั้งแต่หลังจากนั้นมาว่าจะกินอะไรไม่กินอะไรกลูต้ากินแล้วตายใช่ไหมคะไม่มีอยู่จริงค่ะมันเป็นไปไม่ได้เลยเพราะมันเป็นสิ่งที่ร่างกายมันต้องใช้ในการขับสารพิษอยู่แล้ว มันไม่ใช่สารแปลกปลอมที่ร่างกายไม่รู้จัก เพราะฉะนั้นมันไม่มีทางเกิดขึ้นได้กลูต้ากินละไร้สาระไม่ขาวไม่มีอยู่จริงแพรว่ามันเป็นความคิดที่ค่อนข้างแบบเก่าข้อมูลเก่าๆคือถ้าอยากให้ลองเปิดใจแล้วก็ศึกษาให้ลึกขึ้นไม่ใช่ข้อมูลในประเทศไทยอยากให้เปิดโลกไปถึงข้อมูลต่างประเทศแต่ของเราอะมาจากธรรมชาติแล้วก็เน้นการกระตุ้นให้ร่างกายเราผลิตกลูต้าได้เองพอมันเป็นสารที่ร่างกายเราสร้างเองเนี่ยมันก็จะไม่แพ้ คือของแพ้ก็จะไม่อันตรายค่ะถ้าเทียบกับ สังเคราะห์เองหรือว่าเป็นยาโภชนาการกำหนดนะคะที่เราจะไม่ขาดวิตามินอะไรเลยเนี่ยเราจะต้องทานผักถึง400กรัมต่อวันส้ม8ลูกไข่2ฟองเนื้อสัตว์1กรัมต่อน้ำหนักตัว1กิโลค่ะแต่ถ้าเกิดเราอยากจะทำให้ผิวเราเนี่ยขาวขึ้นเราต้องทานสิ่งเหล่านี้เพิ่มเป็น2เท่าเพื่อที่มันจะไปผลิตกลูต้าไทโอนเพียงพอให้เราขาวขึ้นค่ะซึ่งในส้ม1ลูกนะคะจะมีปริมาณวิตามินซีแค่ 2% เท่านั้นค่ะที่เหลือเนี่ยส่วนมากจะเป็นแป้งกับน้ำตาลถ้าเกิดเราต้องการที่จะทานให้ได้ปริมาณที่ผิวขาวนะคะเราต้องทานส้มถึง16ลูกและแน่นอนค่ะสิ่งที่ตามมาเนี่ยก็คือน้ำตาลเมื่อเราทานแบบนี้มันก็จะทำให้เราเนี่ยมีรูปร่างที่ใหญ่ขึ้นเพราะเหตุนี้นะคะแพรถึงผลิตตัวนี้ขึ้นค่ะ L-Glutaamoni ค่ะซึ่งตัวนี้มันจะเทียบเท่ากับเราทานอาเชอร่าเชอรี่16ลูกมะเขือเทศ5ลูกทับทิม6ลูกค่ะรวมอยู่ในเม็ดนี้ค่ะ 1,500 มิลลิกรัมแต่สำหรับใครที่อยากจะเพิ่มให้เห็นผลเร็วขึ้นแพรก็มีตัวเสริมขึ้นมานะคะนั่นก็คือ Armoni C Rosehip ค่ะตัวนี้ค่ะจะเพิ่มในส่วนคอลลาเจนและสารสกัดจากชาขาวขึ้นมาและผลไม้สีส้มนะคะตัวเขาจะช่วยบำรุงตับทำให้ตับผลิตกลูต้าได้มากขึ้นพอตับผลิตกลูต้าไทโอนได้มากขึ้นก็ทำให้ผิวเราเนี่ยขาวขึ้นด้วยของแพรเนี่ยปลอดภัย 100% แน่นอนค่ะไม่ต้องเชื่อแพร 100% ก็ได้แต่อยากให้ลองเปิดใจแพรใส่ใจตัวนี้มากจริงๆรักเหมือนลูกเลยค่ะดูแลทุกขบวนการขั้นตอนตั้งแต่วัตถุดิบสั่งสารเข้ามานะคะกระบวนการผลิตต่างๆตั้งแต่ผลิตจนถึงบรรจุส่งมอบถึงมือลูกค้านะคะตรงนี้ปลอดภัยได้มาตรฐานแน่นอน แพรอยากส่งต่อสุขภาพดีๆเนี้ยให้กับคุณจริงๆและแพรเชื่อว่าทั้งสองตัวนี้ L-Glutaamoni และ Armoni C Rosehip จะช่วยทำให้คุณเนี่ยสุขภาพดีขึ้นผิวขาวใสจากภายในจนคนรอบข้างร้องทักเลยค่ะ